ถ้ามป็นส้มอันนี้กับแม่นมักยางหน่อยนะมักยางอันนี้แม่นอีหินกินเนาะหินเนาะกินหน่อยเนาะหอยมันกินเนี่ยห้ากะกินมือคืนเนี่ยผ่านมากเนาะหอยหอยย่างใหม่ๆเลยเนาะอันนี้มันหินกินหน่อยเนาะเดี๋ยวเาจะขึ้นมือนั่งพกกระลอกทางเทิงเหมือนกันเนาะบาดย่ำไก่ชิกคำเหรอจ๊ะลองนั่งพกขินเหมือนเนาะ บางยางนี่ยอย่างาเนาะมันยังไม่ทันมืดแต่เนาะ,เ,นะเดี๋ยวจะขึ้นมืนนางพกก็รออยู่ทางเทิงแล้วแลงค่าแล้วจังจะมาพกหินกินบางยางนเนาะเดี๋ยวจะาะมือพกก็รออยู่ทางเทิงก่อนนะ แถวนี้จะบ่ค่อยมีคนเข้ามาหลายเนาะแถวนี้เนาะจามส่งข้อเขียนนี่ก็มีเซตใหญ่หลายเนาะบ่ว่าจะเป็นหมูปาหรือว่าฟานนันเนาะฟันมาปา่าเนาะมีเนาะแถวนี้เนาะแซตจำโพกนี่มันโลหะกินยามกลางคืนเนาะเพราะว่ายามมือเวียนจักมัน ไปหลบไปหลีอยู่หมองในผู้หูน่อย่ำมือเวียนเนาะแซ่ด์เจพโกนี้มันมันมกหาก,กินย่ำก็างคืนนะเขาเลยบ่คอยจะเห็นมันปลาใดนเนาะเห็นแต่ห้องห้อยมันเนาะแซนด์ใหญ่เนาะ,อ,ะอันน,น,อนี้เด้มันเป็นโฮกยังเนาะ คือดอกใหม่เนาะเขาคือหักใหม่เขาไปแปลงดอกใหม่ก็ง,งามแล้วเนี่ย ท่านผชมเดี๋ยวท่านผชมเดี๋ยวจะขึ้นมือดังเทิงเหเนาะมันมีตุนมักเดอมันมีตุนมักเดอตุนนึงอยู่ดังเทิงเหรเนาะเดี๋ยวจ้าเดี๋ยวจ้าขึ้นมือเบิ่งเนาะว่ามันจะสุกหรือบ่สุกเนาะมักเดอมันก็มีไลยตุนเนาะไลยตุนเดี๋ยวไล่ตุนแล้วก็ไล่ไลายซันนี่เนาะบางบางมักก็จะจะใหญ่เนาะบางมักก็จะหน่อยเนาะบางมักก็จะมักแดงใหญ่เนาะบางมักเนาะบางมักก็มักหน่อยเนาะมากหน่อยเรือง เดี๋ยวจะพาดราวสวมมาขึ้นมาเบิงนะ่งเนาะทางเท่านี่ลิงไล่เนาะลิงแล้วก็จันไลน่เนาะก่อนจะขึ้นมาก็อนโดนเตือนห่อยก่อนชิวเนานะเดี๋ยวจะขึ้นมาเบิ่งก่อนท่านผู้ชมตอนต้อก็หาบ่อน,นังไดหรอกนะตอนนี้ก็จะนั่งพกพกกระลอกกินมักเดือเนาะตัวมักเดือมันอยู่อยู่ทางลุ่มอ่ะเนาะมักเดือเนาะเดี๋ยวจะนั่งเล็ดทางมานะันเนาะกระลอกมันจะไต่ไต่ไม้ไผนะ่เนาะ แต่ในไายลังลุงไปไปทางลุงขึ้นตน้นบางเดือเนาะบางตัวมันก็จะหนาจะมาทางเนี่เนาะมาทางเนื้อเนาะมาทางเนื้อแล้วก็ลุงนะี่เนาะลุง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 ไปตน้นบางเดือนเนาะ như bắp cải cay nữa. nó lọt nó lọt mãi nó thấy mà zoom. để mà nó ở cay nữa. thấy mà zoom thấy nữa. ฮอกมุน แต่ม่ส่ตั้งแต่ไก่ที่ขับนะถ้ามาพกกระลอกนี่ห็นกระลอกสี่ตัวนะมันนี้เนาะเพราะว่ามันนี้เาฝาลงฝาลงไปเราจะไปไปพวกไปพวกหินตังไตวัดนี้เนาะเพราะว่ากับกับย่ำกลางคืนนี่มันมันหนทางมันลำบากเนาะเขากันเลยสิกับตอนยังยังไม่ทันมืดนี่เนาะถ้ามือนั่งนี่ก็ได้ยิ่งบาดหนึ่งเนาะได้ยิ่งได้ได้ก็ลอกตัวหนึ่งเนาะ เห็นก็ลอกสีตัวน,น,นั่นมาหนีิเนาะขนเวานั่งนั่งอีกมันก็นหนาจะมาอีก,ม,กมันกินมันกินมักเดือยทั้งไตอเนาะกินมักเดือยทั้งไตลุนเนี่มันกินลุนปกขาเลยนเนาะข้านั่งข้านั่งฟักข้านั่งฟักนี่แหละมันก็ลอกมันมาทั้งฟักนั่นเนาะเขายังมาท่านสิคกับเพื่อนเนาะเขาสิไป สิ่งลงไปพวกหินทางใต๋นนะาหมดเนาะเพราะว่าเขาเพราะว่าเขาเห็นหอยหินกินกินมากย่างเนาะเอาใจสิลงลงไปทางใต๋หมดเนานะลองทางใต๋หมดไปหาแป้งบ่อนพวกอีหินก่อนเนาะ ทำไปสิม่มจนไม่หินกินอยู่ทังเทิงเน,นะ แต่มันสต่ตอนนี้กนไก่ซี่มือแล้วเนาะเดี๋ยวเาจะลองนั่งพวกหินเบิงนะ่งเนาะเพราะว่ามาเอาย่างมาตอนยำสาวเนี่ยเห็นเห็นหอยเห็นหอยมั่งใหม่หินกินเนาะกินย่างหอยใหม่ๆอยู่เลยเนาะมันหาก,ากินขึ้นผ่านมาเลยเนาะหินเนาะหินมันกันาจ,จะโฉบมากมันเนาะเพราะว่าเขาเห็นมันกินหลุน ุนสองสางมมากเลยเนาะห้าะย,ยังใหม่ๆเนาะเดี๋ยวมันนี่เขาจะลองนั่งพกหินเหมือนเนาะว่ามันจะมาหินหนึ่มากๆเนาะมันนี่เขาจะนั่งเฮนฮอตเก่าโมงสีโมงเลยครับจากซีกับเนาะจังได้กระทะเบินกนักกันได้เลยว่ามันจะมาหินหนึ่มากๆเนาะปืนนี่ฮักก เก็เพิ่มลูกเนาะเพิ่มลูกลูกใหญ่ใส่เนาะเพราะว่าเวลาเขายิงแซตแซตใหญ่นะั้นนึงมันมักจะบาตายขาดทีเนาะเขาเลยเขาเลยเติมลูกลูกใหญ่ใส่เนาะใส่ปืนเนาะ ถ้ามนส้มตอนนี้ก็เกาโมง่งขวาเนาะนั่งถาพวกคินกับจนเมืยแล้วบ่มาเนาะคิดว่ามันคิดว่าห่อยกินหน่อยใหม่มันหนาจะมาสื้อ้ายก็กลบไปเห็นมาเนาะจากเวลามันมาก,กินนี่จากมันมาก,กินตอนเด็กตอนจักโม่งขาก็บ่ผู้เนาะตอนนี้ก็เกาม่งแล้วไปเห็นมาเนาะสานั่งถาจนเมยไ่เห็นมาเนาะ เห็นนูไวามาตัวนึงกะบ่ทันยิงเหรอมันมาแล้วมันมันเห็นเฮาเนาะนูไวเนาะมันตื่นก่อนแล้วก็แล่นไปทางลุ่มมันเลาะมื้อนีก้กะบ่ได้อย่างนั้นได้แต่กะลอกหน่อยตัวนึงเนาะกะลอกได้แต่ย่ำแต่เตสาหนะตอน4:00นงหเนาะเอาได้เนาะได้ครับมาเสามาวางลาสิม,มา พวกหินนี่ก็บ่ได้ยิ่งสำเนาเมันบ่มาเนาะหินเนาะจักตอนเวลามันมากินจักมันมันมายามได้เนาะหรือว่าหรือว่ามันมาตอนเดือดผลเนาะตอนว่า1:00่ง0มงเนาะเฮาบูดหูเวลามันจะมาเนาะตอนนี้ก็ดึกเตี้บเนาะทำมาส่วนสิบโมงเราจะจักคอยกลับไปเฮือนแล้วเนาะ